ไม่น่าเชื่อเหรียญเล็กๆราคาแรงแพงถึง 3,000 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ นี่คือเหรียญกษาปณ์เงิน หมุนเวียนรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 ชนิดราคาเฟือง สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ ป.ปลา ได้นำเหรียญกษาปณ์เงินหมุนเวียน รุ่นแรกปีแรก ในสมัยรัชกาลที่ 5 ชนิดราคาเฟือง ในด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎส่วนด้านหลังเป็นตราพระแสงจักรช้างในกงจักรท่านผู้ชมลองสังเกตนะฮะ นี่เนาะด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎท่านผู้ชมฮะก็รูปแบบนี้หรือที่นักสะสม เคยเรียกกันว่าเหรียญสามฉัตรนั่นแหละท่านผู้ชมนะแต่จริงๆชื่อเต็มๆก็พระจุลมงกุฎ นี่คือด้านหน้าท่านผู้ชมมาส่วนด้านหลังเป็นตาพระแสงจักรช้างในกงจักรนี่คือตาพระแสงจักรท่านผู้ชมจะเห็นใบจักรวิ่งรอบนะ เห็นใบจักรวิ่งรอบกลางเหรียญนั้น เป็น รูปช้างท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นช้างยืนพื้น เหรียญรุ่นนี้ที่จริงแล้วท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นชนิดราคาเฟืองนะฮะชนิดราคาเฟืองที่จริงเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมามี3ชนิดราคา พระบาทสมเด็จพระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระนามเดิมท่านในขณะนั้น หรือพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองที่เราเรียกกันทุกวันนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือ พระนามเดิมของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ในปีพ.ศ. 2412เนี่ย รัชกาลที่5ทรงโปรดให้ผลิตเหรียญกษาปณ์เงินรุ่นแรกออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2412 มี3ชนิดราคา ชนิดราคาบาท นับดาว8ดวง ชนิดราคาสลึงนับดาว2ดวง แล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นชนิดราคาเฟืองนับดาว1ดวง นี่คือเหรียญจริงครับท่านผู้ชมเหรียญจริงแล้วก็เหรียญแท้ด้วยที่จริง ป.ปลาว่าจะนำทั้ง3ชนิดราคามาขึ้นภาพประกาศรับซื้อพร้อมกันไปเลยท่านผู้ชมมาแต่ว่าป.ปลาเกรงว่าคลิปจะยาวนะคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวคลิปนี้เราดูเหรียญเฟืองก่อนเนาะ เหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะ ก็รูปแบบก็จะคล้ายๆกันหมดคล้ายๆกันกับชนิดราคาบาท1 2สลึง1แล้วก็เฟืองเหมือนกันหมดท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นตาพระจุลมงกุฎหรือว่าสามฉัตรอะไรประมาณนั้นนะด้านหน้าเป็นรูปแบบนี้ นะส่วนด้านหลังก็ เดี๋ยวว่างๆปอปาจะนำเหรียญของรัชกาลที่4เหรียญเฟื้องมาอะไรประมาณนั้นมาให้ดูด้วยเหรียญบาทเหรียญเฟื้องอะไรมาให้ดูด้วยสำหรับของรัชกาลที่4เขาจะมีความแตกต่างกันแต่ถ้าพูดไปก็ยาวรายละเอียดเยอะท่านผู้ชมนะเราดูเหรียญของรัชกาลที่5ก่อนท่านผู้ชมลองดูนะฮะเหรียญชนิดราคาเฟื้องที่จริงเขามีราคาเหรียญเล็กๆท่านผู้ชมอะจะเท่ากับราวๆสักเหรียญ50 สตางค์หมุนเวียนของรัชกาลที่9อะไรประมาณนั้นแหละนะ นั่นแหละใกล้ๆกันเลยท่านผู้ชมอะนะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญท่านผู้ชมอะเนี่ยมีขนาดเล็กมากเลยเล็กๆแต่ราคาแรงท่านผู้ชมอะ เล็กๆแต่ว่าราคาแรงราคานี่ใหญ่เกินตัวเลย <laughs> นี่คือเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาเฟืองท่านผู้ชมฮะตาพระจุลมงกุฎ ปะปาจับเหรียญไม่ค่อยถนัดปะปาจะถ้าเป็นเหรียญเล็กบางครั้งปะปาจะขึ้นภาพนี่คือเหรียญกระสาบเงินหมุนเวียนรุ่นแรกชนิดราคาเฟืองสมัยรัชกาลที่5ตาพระจุลมงกุฎแบบนี้ด้านหลังท่านผู้ชมฮะเป็นตาพระแสงจักร อ่ะ แล้วก็มีช้างยืนพื้นอยู่ในกรงจักร ช้างต้องเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นเหรียญปลอมเราจะเห็นว่าช้างตัวอ้วนสวยสมบูรณ์เลย <laughs> ช้างของแท้จะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญเฟื้องเนี่ยเขาผลิตออกมาอยู่ในชุดบาทสลึงแล้วก็มาเฟื้องเหรียญชุดนี้รุ่นเนี่ยเหรียญรุ่นแรกรัชกาลที่5จะผลิตออกมา3ชนิดราคานะและแต่ชนิดราคาก็ไม่มีตัวเลขตัวหนังสือบอกว่าชนิดราคาบาท1ชนิดราคาสลึง1ชนิดราคาเฟื้องเหรียญรุ่นนี้จะไม่มีตัวอักษรบอกไม่มีหนังสือบอกนะฮะจะใช้การนับดาวแทนโอเคนะถ้าบาทหนึ่งก็จะนับดาวราวสัก8ดวง สลึงหนึ่งก็จะนับดาวราวสัก2ดวงแต่ชนิดราคาเฟืองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ท่านผู้ชมอาจจะนับดาว1ดวงใครลองสังเกตไหมฮะเนี่ย ชนิด ของเฟืองเนี่ยจะมีดาวเพียง1ดวงเท่านั้นเองดาวดวงเดียวท่านผู้ชมมาอยู่ตรงปลายปากกาปาเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นชนิดราคาเฟืองนะ วันนี้เราพูดถึงราคาเฟืองไปก่อนเนาะบาทหนึ่งกับสลึงหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เพราะบาทหนึ่งนะปาเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะครั้งหนึ่งการประเมินราคาเหรียญนี้ไว้เมื่อหลายปีก่อนหรือว่า ราคาประเมินเราจะเห็นกันถึงปัจจุบันมันก็มีนะตามเว็บไซต์ต่างๆถ้าเราใครที่มีโทรศัพท์นะก็จะมี ก็ได้ท่านผู้ชมมาไปค้นหาข้อมูลของเหรียญอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะเหรียญเฟืองรุ่นเนี่ยเคยประเมินไว้ท่านผู้ชมฮะราคาสูงเอาสูงที่ปาจับมาตรงนี้ก่อนเนาะก็ราคาสูงถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับชนิดราคาเฟืองนับดาว1ดวงนะหรือไม่ก็ถ้าสวยจัดๆจริงๆเนี่ยปาไม่มั่นใจว่าจะเกิน 3,000 ไหมจะแตะหลัก หลายๆพันถึง 10,000 บาทหรือเปล่าปาไม่มั่นใจหากเป็นเหรียญผิวเดิมๆท่านผู้ชมต้องแยกแยะให้ออกนะระหว่าง เหรียญผ่านการใช้งานเหรียญประเมินบางทีราคาประเมินสูงสุดจริงๆเนี่ยเขาสูงนะแต่ต้องเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะ สภาพที่เก็บรักษาไว้ดีจากโอ้โหจากมือนักสะสมระดับมืออาชีพมือขั้นเทพเลยเนี่ยนะถ้าสวยจัดๆปะว่าราคาน่าจะสูงกว่า 3,000 ด้วยแต่ว่า ปัจจุบันนี้ไม่มั่นใจว่าจะนำมาซื้อขายเหรียญสวยสุดๆจัดๆเนี่ย จะขายได้ราคาเท่าราคาประเมินหรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันวันนี้ราคาเหรียญค่อนข้าง drop ลงมากเลยนะอย่างเหรียญเฟื้องเหรียญเนี่ยราคาประเมินสูงถึง 3,000 บาท บางแหล่งนะท่านผู้ชมแหล่งข่าวข้อมูลเนาะแต่ปัจจุบันวันนี้ป.ปลาเห็น ก็การซื้อขายก็จะอยู่ที่หลักร้อยหลายๆร้อย หลักพัน แต่ยังไม่เห็นเจอหลายๆพันท่านผู้ชมฮะก็หลักพันเป็นพันกว่าบ้างอาจจะ ที่เห็นซื้อขายจริงก็จะอยู่ที่พันกว่าบาทนะ 2,000 กว่านั้นก็ขายออกนะฮะนะขายออกเราก็ไม่รู้ว่าเขาขายได้ช้าได้เร็วแค่ไหนหรือว่าขายไม่ได้หรือไม่พอขายตรงนั้นก็ไม่มีใครอาจรู้ได้เนาะเพราะเป็นเพียงราคาขายออกแล้วก็ ราคาประเมินขายออกตามเว็บไซต์ต่างๆแต่สำคัญตรงช่องซื้อขายจริงท่านผู้ชมฮะนะก็ต้องกว่าจะมารับซื้อกันจริงๆจังๆทีมาให้ราคานี่ก็ต้องแบบ โอ้โหใจวิวเลยใจผวาท่านผู้ชมฮะเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันวันนี้มีหลายช่องทางที่ขายเหรียญออกใช่ไหมฮะก็เราไม่รู้ว่าเขาขายออกเท่าไหร่ถ้าหากเราไปตัดสินใจซื้อแพงเหมือนเว็บไซต์เขาขายออกเนี่ยโอ้โหล่วงเลยท่านผู้ชมโอเคเนาะล่าสุดเนี่ยป.ปลาซื้อมาท่านผู้ชมฮะเอากันแบบสภาพไม่สวยเลยนะไม่สวยเลยป.ปลาก็ไปสืบเสาะข้อมูล เหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะ ถึงแม้ราคาจะประเมินสูงถึง 3,000 บาทแต่ปัจจุบันวันนี้ป.ปลาเห็นซื้อและขายกันจริงๆนะเอาชนิดราคาเฟืองนี้ก่อนเนาะชนิดราคาเฟืองเนี่ยบอกกันตรงๆเลยฮะ เริ่มต้นกันที่หลักร้อยนั่นหมายความว่าก็ประมาณสัก ก็คือเหรียญผ่านการใช้งานจะส่งต่อได้เหรียญนึงก็จะอยู่ที่ประมาณ200ท่านผู้ชมมาสภาพที่ค่อนข้าง ผ่านการใช้งานมากหลังจากนั้นก็จะดูตามสภาพ300 400 500 600 700ไล่กันไปถึงหลักพันไหมก็ต้องมาดูกันต้องดูที่สภาพผิวเหรียญนะหรืออาจจะพันกว่า หรืออาจมากกว่าพันนั่นแหละท่านผู้ชมน่าจะพันกว่าไหมก็ต้องมาดูกันก่อนนะแต่ยุคปัจจุบันนี้ป.ปลาบอกเลยฮะถึงแม้ว่าจะเป็นชนิดราคาเฟืองเหรียญเก่าโบราณเหรียญหายากก็ตามนะแต่ป.ปลาบางครั้งป.ปลาเห็นซื้อขายเขาขายออกก็ตามสภาพท่านผู้ชมฮะบางทีก็400 500 600 700 800 ไปถึงหลักพันหลักพันกว่าอะไรประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมนะ ก็อันนี้ป.ปลา มาบอกกล่าวสำหรับเหรียญกษาปณ์เงินรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่5ชนิดราคาเฟืองท่านผู้ชมฮะนะเพราะหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าราคาเหรียญของเก่าโบราณเนี่ยราคาจะต้องสูงไปแตะหลัก 6,000 7,000 หรือว่าเป็นหมื่นหรือหลายๆหมื่นขึ้นไปเพราะเราอาจจะต้องเราเคยไปดูในตามข้อมูลต่างๆใช่ไหมฮะเนาะ เหรียญสภาพเดียวกันฮะบางแหล่งบางพื้นที่ก็ขายกันแค่400 500บางพื้นที่ก็เริ่มไปขาย 1,000 บางพื้นที่ก็ 1,500 นะบางเว็บไซต์อะไรประมาณเขาก็ขาย 3,000 4,000 5,000 7,000 8,000 อะไรประมาณนั้นก็นี่แหละท่านผู้ชมมาราคาเหรียญ ไม่เหมือนกันไงชนิดราคาเดียวกันแต่ว่าสภาพของเหรียญไงท่านผู้ชมนะสภาพของเหรียญบางครั้งสภาพเหรียญเดียวกันเนี่ยยังขายราคาแตกต่างกันเลยเท่าที่ปะปาไปตรวจสอบไปสังเกตดูท่านผู้ชมฮะนะราคาแตกต่างกันมากนะบางพื้นที่หลัก400บางพื้นที่ก็ 4,000 บาทกันเลยทีเดียว ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นเดี๋ยวปะปาขอประกาศรับซื้อจริงกันเลยดีกว่าในช่องของปะปาจะถูกหรือแพงนะก็ลองไปประมวลไปประเมินดูนะไปศึกษาดูก่อนนะวันนี้เรามาดูกันก่อนท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเฟื้องนะใครที่มีนะฮะอย่างสภาพเนี่ยปะปาก็ซื้อมาไม่ได้ถึงพันนะฮะไม่ถึงพันก็อยู่กันที่หลักร้อยนะอยู่กันที่หลักร้อยก็เริ่มต้นกันที่200 300 400 500 600 700ประมาณแต่จำไม่ได้เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ <coughs> ปะปาจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่สำหรับเหรียญชนิดราคาเฟืองด้านหน้าตาพระจุลมงกุฎด้านหลัง พระแสงจักรช้างยืนพื้นอยู่ในกงจักร เริ่มต้นกันที่หลักร้อยจะกี่ร้อยท่านเองนะสวยๆอาจจะไปจบที่หลักพัน นะเอาแค่หลักร้อยกับหลักพันก่อนเนาะ นะสวยๆราคาอาจแตะหลักพันอยากหลักร้อยก็เริ่มต้นที่200เหรียญท่านสวยหน่อยเราก็จะประเมินให้300 400 500 600 700ประมาณนั้นท่านผู้ชมมาก็ว่ากันไปตามสภาพผิวเหรียญเนาะคลิปวิดีโอนี้ปะปามาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบเงิน กระสาบเงินรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่5ปีพ.ศ. 2412 ชนิดราคาเฟืองด้านหน้าตาพระจุลมงกุฎท่านผู้ชมด้านหลังเป็นตาพระแสงจากช้างในกงจักรเนาะ ใครที่มีนะสามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันได้ราคาเหรียญท่านผู้ชมมาผันผวนขึ้น ไม่ขึ้นนะเนาะ ราคาเหรียญผันผวนลงตลอดเวลาฉะนั้นก็ ติดตามราคาเหรียญนะก็ติดตามราคาเหรียญกันด้วยย้ำเลยนะฮะเหรียญโบราณทุกวันนี้เผยโฉมมาเยอะถ้าพูดไปแล้วราคายาวเราจะสังเกตเห็นว่าราคาประเมินไว้หลักหมื่นแต่ปัจจุบันวันนี้หลังจากเมื่อตั้งแต่ปีกลายมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญเริ่มเผยโฉมเยอะมาเนี่ยจากราคาหลักหมื่นท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เอามาซื้อขายกันหลัก พัน ถ้าราคาหลักพันเนี่ยก็โอ้โหคิดดูฮะปัจจุบันวันนี้เหรียญโบราณจึง drop ลงมาเป็นหลักร้อยเท่านั้นเองอ่ะลองไปพิจารณาคำพูดปะปาดูว่าจริงไหมเนาะปะปาไม่ได้กดราคานะปะปามาพูดความจริงก็มีนักสะสมก็ส่งมาเรื่อยก็มีท่านผู้ชมฮะที่จริงตรงนี้ก็มีเหรียญเฟืองอีกแต่ปะปาไม่ได้นำมาวางท่านผู้ชมฮะเนี่ยก็มีอันนี้เดี๋ยวมาทำให้ดูคลิปหน้านะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเฟืองนะฮะเฟืองรุ่นแรกท่านผู้ชมฮะตาพระจุลมงกุฎพระแสงจักรอันนี้เป็นเฟืองต่อมารุ่น เหรียญร5ตราแผ่นดินนะก็จะมียังไงล่ะท่านผู้ชมเนี่ยเหรียญรุ่นแรกจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ปะปาขาด2สลึงนะจะเป็นบาทหนึ่ง อันนี้เฟืองหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญร5นะร5ตราแผ่นดินอันนี้เหรียญเฟืองร5ตราแผ่นดินนะแต่ก็เป็นเขาเรียกร5ตราแผ่นดินขนาดย่อหรือว่าขนาดเล็กนะเขาจะมีความแตกต่างกับเหรียญบาท1 ร5ตราแผ่นดินสำหรับตราแผ่นดินนะจะไม่เหมือนกันนะแต่เป็น ตราแผ่นดินขนาดเล็กอันนี้เป็นเหรียญเฟืองเดี๋ยวคลิปหน้าปอปาจะนำเฟือง2เหรียญมาให้ดูก็เป็นเดี๋ยวมาทำมาดูกันเลยเนาะเนี่ยท่านผู้ชมมาใครไม่เคยเห็นนะเนี่ยเฟืองรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่5เฟืองต่อมาก็เป็นเฟืองตราแผ่นดินเนาะแล้วก็โอ้ยท่านผู้ชมอะ <coughs> มีอะไรอีกมากมายเลย เอาละคลิปนี้เรามาใครที่มีท่านผู้ชมอ่ะเอางั้นเลยเนาะใครที่มีเหรียญเฟืองพระเอกคลิปนี้ท่านผู้ชมมาเฟืองช้างนับดาวนะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันอย่างเงี้ยเรารับซื้อแล้วก็1บาทนับดาวฮะ นับดาว8ดวงนะเหรียญนี้สวยท่านผู้ชมฮะยังเห็นขอบเฟืองอยู่นะเหรียญวันนี้มีขอบเฟืองนะเนี่ยอันนี้ใครมีนะฮะช้างบาทหนึ่งใช้ว่าช้างนับดาวฮะท่านผู้ชมนับดาวบาทหนึ่งไปมีดาว8ดวงถ้า2สลึงตรงเนี้ยชุดนี้ก็จะมีดาว2มีดาว2ดวงแล้วก็มาเหรียญเฟืองนะมีดาว1ดวงหลังจากนั้นใครที่มีแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญเฟืองร5ตราแผ่นดิน เหรียญบาท1เหรียญสลึง1ของตราแผ่นดินท่านผู้ชมมาใครมีก็ส่งมาเนาะเดี๋ยว ปะป่ารับซื้อเราประเมินราคาหากเราตกลงกันได้ปะป่ารับซื้อจริงท่านผู้ชมฮะซื้อกันตามสภาพเนาะทำใจเรื่องราคาเหรียญปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมฮะนะราคาประเมินเนี่ยเราคงจะเอามาใช้ขายซื้อขายจริงในปัจจุบันวันนี้ไม่ได้นะเหรียญเผยโฉมมาเยอะมากๆเลย โอเคเนาะจะซื้อเหรียญจับเหรียญก็ต้องพึงระวัง จะส่งเหรียญขายช่องของปาก็ติดตามราคาเหรียญด้วยคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ